นับถอยหลังจากนี้หาเป็นไปตามที่กรมตุนิยมวิทยาคาดการไว้เราจะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะครับตอนนี้เริ่มที่จะเห็นสัญญาณของการเปลี่ยนถ่ายฤดูแล้วนะครับสัญญาณที่ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ผมอยู่กับท่านที่ปรกรมตุนิยมวิทยาคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยสวัสดีครับท่านที่บดีครับสวัสดีครับผมตอนนี้ก็ปลายฤดูร้อนแล้วครับกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับตอนนี้เราพบเห็นสัญญาณอะไรบ้างที่ถือได้ว่าจะเป็นสัญญาณของการเข้าฤดูฝนครับครับปกติฤดูฝนประเทศไทยเรา จะเริ่มในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมนะครับตัวการที่ท erm ําให้เกิดฝนก็คือลมมรสุมตนตกเฉียงใต้นะครับซึ่งจะพัดจากทะเลอันดามันเข้ามานะครับซึ่งลมมรสุมตนตกเฉียงใต้นี่ปกติก็จะเริ่มประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือร่องมรสุมนะครับร่องมรสุมหรือร่องความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งจะก่อตัวขึ้นมาเมื่อมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดียกับในทะเลจีนใต้หรือมหาสมุทรแปซิฟิกินะครับ สตัวนี้จก็จะเป็นตัวชี้การเริ่มต้นของฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราตรวจพบก็คือ<ม>เริ่มมีแนวโน้มหรือยอมความก่อกรตทำก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรอินเดียนะครับซึ่งตัวนี้เราคาดว่าจะเป็นพายุไซโครน,นอนาคตนะครับ<ม>ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวดึงให้รวมมรสูมตัวตกเฉียงใต้จาก มรสุมอินเดียเนี่ยพัดเข้ามาและก็จะเป็นตัวที่เริ่มของล่องมาสูงนะครับซึ่งเราคาดว่าก็คงจะมาวันสัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับนี่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณมเมื่อเกิดย่อมความกดอากาศตา่ํหย่อมความกดอากาศต่ําที่ว่านี้ตอนนี้ทางกรมตุนิยมวิทยาประเมินไว้มีโอกาสมากน้อยขนาดไหนครับที่จะกลายเป็นพายุไซโคลนครับครับในเบื้องต้นที่เราตรวจสอบข้อมูลเนี่ยมีแนวโน้มสูงมากที่จะก่อตัวเป็นพายุไซโคลนนะครับ,รบแล้วก็ คงจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศอินเดียทางด้านที่ตนออกนะครับหรือประเทศบังคลาเทศในแนวตรงนั้นนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวดึงให้ลมตะวตกเฉียงใต้เนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยได้แรงมากขึ้นนะครับแต่เดียวกันมันก็จะดึงให้ร่องมรสุมปรกากฏชัดขึ้นนะครับซึ่งปกติเดือนพฤษภาคมร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคก,กลางตอนบนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดึงให้ฝนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นฝนที่เริ่มต้นก่อนก็จะเริ่มใน ภาคกลางกับภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ขังตกนะครับแล้วเมื่อล่องนี้ก็จะขึ้นไปฝนก็จะขึ้นไปอยู่ในภาคเหนือภาคตะวันเชงเหนือครับ,รบจากการที่เราประเมินหรือว่าคาดการไว้มีโอกาสมากน้อยขนาดไหนครับที่พื้นที่ทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเราจะได้รับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนากลายเป็นไซโคลในอนาคตสำหรับตัวหย่อมความกดต่ำไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับ กับประเทศไทยก็คงเพราะว่าไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยแต่จะต,ต,ตัวดึงให้ลมมรสุมตอนตกเฉียงใต้ตตมีกาลังแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในแนวนี้นะครับประเทศไทยตั้งแต่ภาคก,กลางลงมาก,ก็จะได้รับอิทธิพลในเบื้องต้นนะครับโดยเพาะล่องที่พาดผ่านอยู่เนี่ยก็จะทําให้ฝนตกกรจะจายเป็นวกว้างๆนะครับหลังจากนั้นก็จะลามไปในภาคเหนือเมื่อลอ่องขยับสูงขึ้นไปครับแอบคาดหวังได้ไหมครับว่าอิทธิพลเหล่านี้น่าจะส่งผลดีกับทางพื้นที่ จังหวัดตากหรือว่าทางด้านเขื่อนภูมิพลที่อยู่ทางบริเวณของทางภาคเหนือครับก็ตัวนี้ก็จะส่งผลทําให้บริเวณภาคดังด้านตนตกของประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็คงจะมีน้ําลงไปในตามอ่างตามเขื่อนนะครับส่วนภูมิพลนี่จะได้รับอิทธิพลเมื่อฝนตกในในรุ่มน้ําในภาคเหนือเป็นหลักนะครับแต่เราก็ยังคงต้องประเมินสถานการณ์กันวันต่อวันถูกต้องไหมครับครับก็ต้องติดตามครับเพราะว่า เราก็ติดตามว่าวันไหนที่จะเป็นการเริ่มต้นของฤดูฝนเพราะการเริ่มต้นฤดูฝนเนี่ยจะต้องเริ่มเมื่อลมรุมตะวตัวตกเฉียงใต้มีกําลังพอสมควรแล้วก็มีฝนตกต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับลักษณะฝนที่เกิดจากฝนในฤดูฝนจากลมรสมุมเนี่ยจะเป็นฝนที่ตกต่อเนื่องนะครับตกกระจายไปบริเวณกว้างซึ่ต่างกับฝนที่ตกจากพายุลร,ร้อนในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นฝนที่ตกในช่วงเวลนพื้นที่แคบๆแล้วก็ตกในช่วงเวลาสั้นๆครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ายไปครับ,รบทีนี้กลับไปดูในอดีตครับ,รบก็ในช่วงของเมษายนพฤษภาคมครับพายุหมุนเข็บร้อนที่เกิดตรงบริเวณของทางฝั่งตะวันตกมหาสมุทรอินเดียก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมาลาที่เคยส่งผลดีกับประเทศไทยรวมถึงนาเกสที่สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับพมา่ามีปัจจัยอะไรบ้างหรือว่ามีแนวโน้มยังไงที่จะทาให้เกิดพายุรุนแรงแบบขั้นนั้นหรือว่าในประเทศไทยหรือว่าประเทศพม่าจะเจอบ่อยไหมครับแบบนี้สําหรับพายุไซโคลนที่จะเข้ามาในพม่าหรือในประเทศไทยเนี่ย ส่งผลโดยตรงนี่คงจะน้อยนะครับปกติพายุไซโคลที่เกิดในมาสุดอินเดียเนี่ยจะมักจะเคลื่อนตัวขึ้นในชายฝั่งที่อินเดียหรือบังประเทศเป็นหลักนะครับซึ่งตัวนี้เราก็คาดว่าจะรักษาการเคลื่อนตัวจะรักษณะนั้นนะครับซึ่งจะต่างกับตัวนาคีสซึ่งตัวนั้นมันปิดปกติคือมีความรุนแรงแล้วก็เข้าที่บริเวณประเทศพม่าโดยตรงนะครับซึ่งส่งผลให้พม่าเกิดความเสียหายในครั้งนั้นนะครับโอกาสเกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับแบบนี้ก็น่าจะสบายใจได้ครับผม ประเทศไทยควรระวังในส่วนของพายุไต้ฝุ่นแลอพายุส่วนร้อนที่มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกมากกว่าครับเพราะโดยหลักการเคลื่อนตัวของบรรยากาศในช่วงนี้นะครับอากาศก็จะส่วนใหญ่มวลอากาศต่างๆก็จะเคลื่อนจากทิศตะวันออกที่ตะวันตกนะครับเคลื่อนจากเหนือไปใต้แล้วเชียเ่ยงไปทางทิศตะวันตกนะครับซึ่งไซโคลที่ก่อตัวก็จะเคลื่อนเช่นกันนะครับขึ้นไป ในประเทศอินเดียครับค่าเฉลีย่ยของอพื้นที่ทางด้านฝั่งตะวันตกหรือว่ามหาสมุทรอินเดียนี้แต่ละปีเป็นยังไงครับสำหรับพายุที่จะเข้ามามากน้อยขนาดไหนพายุาที่ก่อตัวใน,นมหาสมุทรอินเดียนี้ค่อนข้างจะน้อยนะครับปีนึงก็ไม่ไม่ไมกี่ลูกนะครับรมหาสมุทรอินเดียมาถึงรวมรวมทั้งอ่าวเบงกอลและรวมรวมทั้งฝั่งทะเลอาราเบียนะครับพายุส่วนใหญ่จะก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกมากกว่านะครับเพราะว่ามหาสมุทรแปซิฟิกนี่เป็นบริเวณที่มีทะเลเป็นพื้นที่กว้างนะครับมี ไอ้น้ำจุนวมากและมีอุณหภูมิของน้ำทะเลค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นพายุจะก่อตัวประมาณครึ่งหนึ่งนะครับจะก่อตัวในมาณสุดปลายสุดริบก็คงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ครับทีนี้ในเรื่องของเมื่อหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยก็น่าที่จะเข้าสู่ฤดูฝนครับมีปัจจัยอะไรอีกครับที่ทําให้เราจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการครับก็ปัจจัยที่เราจะดูเป็นหลักก็คือเรื่องของลมมรสุมตะวันตกใต้นะครับแล้วก็เรื่องของปริมาณฝนที่ตก รูพื้นที่ที่มีฝนตกนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็เราก็จะตรวจสอบเรื่องของร่องมรสูงนะครับที่พาดผ่านอยู่เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ยืนยันถึงการตกต่อ,อต่อเนื่องของฝนนะครับกับกรมตุนิยมวิทยาประเมินไว้น่าจะสักเราวๆวันที่เท่าไหร่หรือว่าช่วงไหนครับที่เราน่าจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเรื่องต้นที่เราเราดูไว้นะครับฤดูฝนของประเทศไทยน่าจะเริ่มอยู่ในช่วง18 19หรือ20ครับนะครับซึ่งจะเป็นช่วงที่อายุ ซโคนและขอตัวแล้วก็ขึ้นเข้าชายฝั่งประเทศอินเดียนะครับครับเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับจะเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ที่เราเข้าฤดูฝนหลังจากกลางพฤษภาคมไปเลยครับครับในช่วงต้นของพฤษภาช่วงแรกๆของฤดูฝนคือพฤษภาคมเนี่ยนะครับก็ปริมาณฝนอาจจะยังไม่มากนักนะครับหลังจากนั้นปริมาณฝนจะเข้าเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ แต่ในช่วงครึ่งหลังในช่วงสิงหาและกันยาซึ่งเป็นช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยเราเข้าว่าปีนี้ฝนในประเทศไทยจะมากกว่าค่าเฉลีย่ยหรือค่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในส่วนของที่ลุ่มที่ลาดเชิงเขา<ะ>เรื่องของน้ําท่วมจับพันุ์น้าป่าหลหลากในในบริเวณที่เป็นที่ลุ่มที่ลาดเชิงเขาในช่วงนั้นครับเห็นมีบอกว่าจะมีช่วงที่ฝนทิ้งช่วงด้วยครับปกติแล้วหลังจากรื่มฤดูฝนไปแล้ว ประมาณ3สัปดาห์ถึงสสัปดาห์นะครับก็จะมีช่วงฝนทิ้งช่วงอาจจะ1่งถึงสัปดาห์ซึ่งปีนี้เราเา้าในช่วงปลายมิถุนานะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนาอาจจะมีช่วงฝนทิ้งช่วงคือฝนจะลดลงไปนะครับแล้วหลังจากนั้นฝนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากที่เราคาดการไว้ว่าปีนี้ปริมาณฝนโดยรวมจะสูงกว่าที่ผ่านมาครับปริมาณที่ว่านี้เป็นปริมาณสักเท่าไหร่ครับหรือว่าปริมาณน้ําฝนกี่ลินครับ S <S ก็คงไม่สามารถบอกเป็นมิลเป็นเมตรได้เพราะแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยจะได้รับปริมาณฝนที่ไม่เท่ากันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วคาดว่าจะสูงกว่าค่าปกตินะครับ1 0ถึงเซนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าในช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยฝนจะมากนะครับเพราะว่าในช่วงต้นนี้จะน้อยน้อยหน่อย,อยครับเน,น้นภาคไหนเป็นพิเศษไหมครับที่ปริมาณฝนอาจจะมากกว่าค่าปกติหรือว่าภาพรวมทางประเทศไทยเลยครับก็จะเน้นอยู่ที่ภาคใต้ฝั่ง อันดามันนะครับก<อ>็ใต้ฝั่งตกแล้วก็ภาคตนออกประเทศไทยกับุรวีตาดชลนบุรีทางแถบนี้นะครับก็จะต้องระวังเรื่องของแรงฝนที่มากในช่วง,ลงกลางนะครับรวมทั้งบริเวณภาคกลางนะครับบริเวณที่ลุ่มภาคกลางแถบอ่าหรือเชี้ยาขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ําอยู่นะครับนี่ถือเป็นการส่งสัญญาณด้วยไหมครับทางบริเวณของภาคตะวันออกจะต้องเตรียมรับมือตั้งแต่ช่วงของต้นฤดูไปเลย ครับปกติแลวภาคตะวัอนออกนี่จะเป็นรบริเวณที่มีฝนสูงที่สุดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะตราดนะครับจันทบุรีตราดที่เป็นพื้นที่รับน้ําอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องเมื่อเริ่มรู้กฝนแล้วก็ต้องระวังนะครับเพราะฝนที่มาจะมาแบบต่อเนื่องนะครับและเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลความชื้นจากทะเลในอ่าวไทยนี่ก็สามารถจะเข้ามาถึงได้ง่ายนะครับมีนักวิชาการบางคนบอกว่าฝนที่ตกอาจจะ ไม่ได้อยู่เหนือเขื่อนบ้างกรมอุตุนิยมวิทยาประเมินไว้ยังไงหรือว่าเราสามารถที่จะคาดการณ์ได้ไหมครับว่าฝนที่มันตกนั้นมันจะอยู่เหนือเขื่อนหรืออยู่ใต้เขื่อนอยังไงบ้างนะฮะคือฝนในช่วงฤดูฝนมันก,กระตกกระจายทั่วประเทศนะครับแต่ปริมาณฝนใหญ่ๆที่พื้นที่ที่ฝนตกมากอย่างเช่นเช่นแถบภาคตะวันออกหรือภาคใต้ฝั่งอัน,นมันเนี่ยก็อยู่ใต้เขื่อนนะครับส่วนภาคเหนือภาคตะวันชิกเหน,เนือเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่เหนือเขื่อนก็จะรับฝนนะครับเพียงแต่ถ้าเราต้องการฝนที่มีปริมาณมากๆนะครับก็จะต้องรอ ผนจากลมฝนจากพายุดิพิชชันที่จะเคลื่อนผ่านประเทศลาวเข้ามามนะครับซึ่งก็อาจจะเกิดได้ในช่วงมิถุนากรกฎาหรือสิงหานะครับถ้าถ้าหลังจากนั้นไปสิงหาถึงกันยานี่มีโอกาสที่จะเข้าภักกลางรหรือภาคตะวัอออกส่วนตุลาบจิก,กาก็จะเข้าภักใต้นะครับ,รบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหวังว่าฝนที่ตกใน ในช่วงต้นๆฤดูกาลเนี่ยจะมีพายุหลงเข้ามาบ้างนะครับยังเป็นไปตามค่าเฉลี่ยเดิมไหมครับหรือว่าในปีนี้ค่าเฉลี่ยจะแตกต่างกอกปีที่ผ่านมาไหมครับว่าพายุที่จะเข้ามาในบริเวณผ่านประเทศไทยหรือว่าเฉียดประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีมากน้อยขนาดไหนครับก็คาดว่าอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยเดิมก็คือประมาณหนึ่งถึงสองลูกซึ่งปีนี้เราคาดว่าประเทศไทยจะมีพายุเข,ข้าประมาณสองลูกนะครับซึ่งถ้าโชคดีเราเข้าในช่วงต้นฤด,ดูเราก็จะแก้ภัยแล้งได้เร็วขึ้นนะครับ